สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่านนะครับ สรุปเหรียญรางวัลกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชานะครับ อัปเดตล่าสุดเวลาห้านาฬิกา ของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งข้อมูลนี้นะครับ การชิงชัยเหรียญรางวัล เป็นการชิงชัยเหรียญรางวัลของเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ vietnam มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญทอง เก้าสิบเอ็ด เหรียญเงิน เก้าสิบห้า เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น สองร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ อันดับที่สอง ทีมชาติไทยมี เก้าสิบเอ็ด เหรียญทอง หกสิบแปด เหรียญเงิน แปดสิบหก เหรียญทองแดง รวมเป็น สองร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ก็ตอนนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเขานะครับ ตามหลังเหรียญทองนะครับ ตามหลัง vietnam อยู่ สิบหก เหรียญนะครับ อันดับที่สามนะครับ อินโดนีเซียมี หกสิบเจ็ด เหรียญทอง หกสิบเอ็ด เหรียญเงิน แปดสิบ เหรียญทองแดง รวมเป็น สองร้อยแปด เหรียญ อันดับที่สี่ กัมพูชา ทำไปได้ทั้งหมดตอนนี้นะครับ หกสิบห้า เหรียญทอง หกสิบเอ็ด เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสาม เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ อันดับที่ห้า ฟิลิปปินส์ มี สี่สิบหก เหรียญทอง เจ็ดสิบสอง เหรียญเงิน แปดสิบหก เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ สองร้อยสี่ เหรียญ อันดับที่หก ฟิลิปปินส์ มี สี่สิบสอง เหรียญทอง สามสิบหก เหรียญเงิน ห้าสิบสี่ เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญ อันดับที่เจ็ด malaysia ทำไปได้ ยี่สิบเก้า เหรียญทอง สี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน แปดสิบ เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ อันดับที่แปด เมียนมา ทำไปได้ทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญทอง สิบเก้า เหรียญเงิน ห้าสิบแปด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น เก้าสิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่เก้า สปป lao ทำไปได้ทั้งหมด หก เหรียญทอง สิบเก้า เหรียญเงิน ห้าสิบสอง เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่สิบ บรูไน มี สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง รวมเป็น เก้า เหรียญ และสุดท้ายนะครับ อันดับที่สิบเอ็ด ติมอร์เลสเต ทำไปได้ตอนนี้นะครับ แปด เหรียญทองแดง สรุปแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้มีการชิงชัยเหรียญรางวัล เหรียญทองนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ เหรียญเงิน สี่ร้อยหกสิบเก้า เหรียญ เหรียญทองแดง เจ็ดร้อยแปด เหรียญ รวมทั้งหมดนะครับ ถึงตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง เหรียญ นี่ก็เป็นสรุปเหรียญรางวัลกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง นะครับ อัปเดตล่าสุด วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลาห้านาฬิกานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปสำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ